ถ้ายังไม่ได้ เห็นไหมครับ สู้หรือสู้ครับ ไอ้สู้ยกมือส่งเสียง ยกมือส่งเสียง ยกมือส่งเสียง สุดยอดครับขอเสียงตบมือดังทุกท่านเลยครับ บอกว่าวันนี้นะครับ เราคิดยังไงเราจะได้อย่างนั้นนะครับวันนี้ต้องวันนี้เป็นวันดีที่สุดเป็นวันครบรอบและสตาร์ทครั้งแรกของอ่าของบริษัทของเข้าปีที่เท่าไหร่ครับ ปีที่ยี่สิบห้านะครับเข้ากับอายุเราไปพอดีเลยครับ ถูกไหมครับบอกว่าวันนี้นะครับ ผมเนี่ย ในชีวิตเนี่ยเคยทำอะไรมาหลายอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องบอกตรงนั้นผมอยากจะ test ท่านว่าวันนี้เห็นบางคนจะเข้าไปเลบานอนแล้วอยาก test หน่อยอาจจะใช้เวลานิดเพื่อว่าให้ท่านได้รับประโยชน์สูงสุดดีไหม และจะมีข่าวดีสุดยอดของข่าวดีด้วยวันนี้นะครับอขอ test ทุกท่านนิดได้ไหมครับ ถ้าทุกท่านนะครับทำได้ขอท่านเป็นมหาเศรษฐีนั่นตั้งแต่วินาทีนี้เลยขอท่านลุกขึ้นและหันหลังได้เลยครับลุกขึ้นและหันหลังได้เลยนะครับลุกขึ้นและหันหลังได้เลยนะครับ ลุกขึ้นและหันหลังได้เลยครับโอ้ย เอาเลยนะขออนุญาตท่านนะครับ เป็นไงครับวันนี้เรามีอยู่ happy เราต้อง happy ไหม happy บอกอาจารย์คมเล่นไหนนี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งตัวเลยเอาใหม่ให้แก้ตัวไหม ใครคิดว่า มาที่นี่และโชคดีแล้วยังไงต้องได้รับเงินแสนเงินล้านกับ happy แน่นอนยกมือขึ้น ใครคิดว่าไม่ได้เอามือลง ต้องลงต้องต้องลงได้ไหมได้ไหม อ๋ออย่างนั้นก็ได้เอามือขึ้นก่อน วันนี้ test อีกทีนะครับ ถ้าใคร นะครับมีเหรียญหนึ่งบาทเอามาแลกหนึ่งร้อยบาท
ไปเลยพี่ดาวไปเร็วๆเอาไปเลยจริงๆเอาไปเร็ว
ใครมาแลกหนึ่งร้อยครับถ้าได้ให้
อันนี้คือเราแลกจริงๆเอาไปเลยไปเลยได้จริง
ใหญ่มากเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ย
อ่านะครับ
ก็คืออย่างนี้แหละที่อยู่ที่บริษัทเราก็บอกว่า
ผู้ใหญ่เนี่ยฮะมีมีอะไรครับ วันนี้อยู่ที่เรากล้าหรือไม่กล้า
ใครบอกเราให้เลย
ถ้าเราคิดเอ๊ะอาจารย์ผมให้จริงว่าเอ๊ะไม่ใช่
แอดต้นได้กาแฟห่อหนึ่งแก้ว
ไปขอเบอร์โทรสาวเอ๊ะขอเยอะขอดีขึ้นรถไปเงียบกิ๊บเลยอดเลยครับเพราะวันนี้เนี่ยคนเก่งไม่เท่าคนกล้านะครับคนกล้านะครับ ถ้าไม่เก่งก็แบบ
ถ้าหนูไม่ถือก็ถ้าหนูไม่ถือ
ถ้าคน กล้าไม่เก่งเนี่ยวันหลัง ให้เก่งได้แต่คนเก่งไม่กล้ามีค่าเท่ากับศูนย์ครับจริงไหมครับ จะไม่มีความหมายนะจะไม่ช่วยใครไม่ได้เลยนะครับวันนี้ผมเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกครับเคยเรียนโรงเรียนวัดนะผ่านชีวิตล้มลุกคลุกคลานไม่ใช่กว่าจะเดินได้นะล้มล้มลุกคลุกคลานในชีวิตนะครับและเหตุได้รอดขับแท็กซี่
จริง
ทำงานลูกจ้างทำธุรกิจ เรื่องของ mobile check-up มาสิบปีนะ mobile check-up เคลื่อนที่ที่ไปตรวจตามโรงงานมาสิบปีต่อไปก็ต่อไปมาเป็นโรคชักหน้ามาถึงหลัง เป็นไงฮะโรงพยาบาลรักษาไม่ได้ทำการเมืองขับแท็กซี่อะไรมาหมดนะครับแต่ว่า มายังไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราต้องการความสวยหรูของชีวิตก็คือต้องการแพทย์สิ่งต้องการมีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็หันเหไปทำเครือข่ายมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีเป็นไงฮะ เหมือนจะออกจากกะลาแล้วใช่ไหมออกไปบริษัทนี้โอ้ยฮอต โอ้ยรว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 ย รวยแน่บอกแม่ที่บ้านเลยบอกที่บ้านเกิดแม่ ยู เอ็ม บี ขออนุญาต แม่ ผมจะพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศยุโรปเลยผ่านไปสิบกว่าปียังไม่ได้ไปเที่ยวไปแม่เนี่ยผมจะซื้อแอร์ให้นะปรากฏว่าทำเครือข่ายมาสิบปีไม่ใช่สำเร็จนะได้รถได้อะไรแต่มันยังไม่ถึงที่สุดนะครับตอนนี้ตอนนั้นที่พูดกับแม่อยู่นะบอกจะซื้อแอร์แม่ติดเองไปเรียบร้อยนะ นะครับเพราะอะไรครับและก็วันนี้มีครูมีคนในเรื่องของเครือข่ายนะที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ เพราะไว้ผมประกอบและคนที่เคยพาไปล้มลุกคลุกคลานนะเคยไปพาไปเป็น เอ็ม ดี เคยพาไปดูบริษัทหมดรถไปคันนึงผมทำเครือข่ายที่อ่าบิ๊กซีเนาะคนนั้นคือนั่งอยู่นี่หัวเราะเฮ้ๆเนี่ยขอเสียงปรบมือครูบาอาจารย์ผมได้อาจารย์กิตครับเย่นะครับนี่นะครับ และทำไมต้องมาที่นี่ผมเนี่ยเคยบอกว่าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โอ้โหเราอยู่ในโลกว่างแล้วออกมาจากออกมาจากที่นี่เหมือนเราออกจากกะลาแต่สุดท้ายทำไปมาเอ๊ะเอ๊ะเหมือนเราออกจากกะลาแล้วแต่มันเข้ากะลาใหม่ครับ เข้าอีกที่นึงจะไหมบางคนออกจากงานแล้วมาออกเข้างานนี้ถูกไหมครับมันไม่พบแสงสว่างที่แท้จริงพอมาเจอ Happy นะผมมานั่งฟังนี้ที่แคมป์นะที่แคมป์นะถ้าใครต้องการเปลี่ยนชีวิตนะไปที่แคมป์นะผมเกิดที่แคมป์ครับไม่ได้เกิดใหม่นะแต่ชีวิตผมเปลี่ยนความคิดที่แคมป์อ่าเดอะพายรีสอร์ทครับวันนั้นเลยครับผมอ่ะพอฟังเรื่องราวทั้งหมดนะฮะผมเปลี่ยนความคิดเลยครับเฮ้ยที่เราไม่สำเร็จอะผมเพราะอะไรโอ้ เพราะว่าองค์ประกอบของเราหลายๆท่านนะที่เคยทำเครือข่ายมานะที่เคยบาดเจ็บเคยทำแล้วว่าล้มเหลวหรือเคยทำแล้วด่าผู้นำนะให้กลับมาเอาคืนที่นี่ เพราะอะไรผมหมดเวลาลองผิดลองถูกกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยผมจึงตัดสินใจนะมาทำ Happy ที่นี่ตอนนี้ทำ Happy หัวจิตหัวใจกับ Happy ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่า วันนั้นนะพอเราฟังเรื่องราวโอ้โหคนเป็นมะเร็งคนเป็นเบาหวานอะไรต่างๆนะครับที่หายแต่ผมก็ไม่เชื่อนะผมไม่ได้เชื่ออะไรง่ายผมก็ได้ลองทานเองผมเข้ามาใน Happy ด้วยสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งนะผมเป็นภูมิแพ้มาทั้งชีวิตนะเคยทำงานโรงพยาบาลมาสี่โรงพยาบาล นะครับเป็นผู้บริหารการตลาดของโรงพยาบาล ตอนนี้ทานยาโรงพยาบาลทานยี่ห้อหลายค่าย หลายหลายสิบปีนะทุกทรมานเพราะว่ามันเป็นภูมิแพ้ไม่มีความมั่นใจตอน จะหายใจเจออะไรก็แพ้ตลอดใช้ใช้ยาเม็ดเล็กๆกับน้องแก้แพ้ทานตลอดไอ้ทีนี้ทานอะไรต่างๆมาก็ไม่หายนะครับแต่พอมาทานที่แฮปปี้นะครับทานบริตินนะสีเขียว น้ำตาลวินกัสประมาณเดือนกว่าหายเป็นติดครับเป็นแบบ ริดสีดวง ต่อมลูกหมากต่อมลูกหมากเนี่ยผู้ชายเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับการที่เริ่มเป็นปกติแล้วมีการฉี่ติดติดขัดขัดฉี่ไม่พ้นหัวนิ้วโป้งเท้าเนี่ยอันตรายครับลูกชายไม่ไม่ทำการบ้านไม่เป็นไรแต่มันกำลังบอกว่านั่นคือมะเร็งครับปลายทางคือมะเร็งอย่างล้านเปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นผมได้มาเกิดใหม่กับน้องชายที่แสนรักกันมาตลอดชีวิตที่นี่ครับแฮปปี้เอ็นเอ็มอีกครั้งครับเพราะวันนี้ ก็หายขาดแล้วตรงนี้ในสามเรื่องหายขาดเพราะนั้นผมเนี่ยประทับใจเกี่ยวกับสินค้าเป็นอันดับหนึ่งนะที่ผมตัดสินใจที่ที่แฮปปี้นะครับเพราะสินค้าเนี่ยมันช่วยผมผมแน่ใจว่ามันไปช่วยคนที่เรารักและนับถือได้ผลิตนะครับและที่เคยและต่างที่ผมดูแลนะครับช่วยเหมือนกับโอ้เราก็บอกอย่างนี้เป็นเหมือนเราไปบอกบุญจริงจริงหรือจริงครับเพราะเราช่วยเราได้เราอยากช่วยคนอื่นไหม ช่วยคนอื่นช่วยคนช่วยคนที่ลำบากทุกพ่อสุขภาพเยอะไหมเบาหวานความดันและเรามีแผนการตลาดง่ายมากผมอ่ะมาสนใจเรื่องธุรกิจผมก็เข้าระบบฟังเอ๊ะเขาทำกันยังไงนะผมแนะนำสินค้าแล้วเขาทำไงผมพาทีมงานเข้าระบบเข้าแคมป์เข้าระบบเข้าแคมป์อย่างต่อเนื่องนะออกพื้นฐานไปบอกผู้คนแล้วก็พาเข้าระบบอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยแผนการตลาดนะครับแผนการตลาดง่ายไหมฮะแผนการตลาดผมดูแล้วโอ้อย่างนี้ไม่ต้องต่ออายุไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องปิดตำแหน่งตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตกโตข้างเดียวก็ได้ตังค์ อย่างนี้ผมโอ้โห รวยอย่างเดียวเพราะอะไรครับเพราะสินค้ามันทำงานให้จริงหรือจริงครับ บางทีเราบอกไปแค่คนเดียวดันมาเป็นสิบเป็นไงเราเป็นอะไรนะครับเป็นลมครั้งที่แปดสิบครับ <laughs> จริงไหม มันจะบอกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเข้าอย่างต่อเนื่องนะผมก็มีรายได้ตอนแรกก็ได้น้อยแล้วก็ได้เพิ่มได้เพิ่มมาเรื่อยๆหลักพันหลักหมื่นและก็อย่างตอนนี้ก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเขาเรียกว่าเที่ยวแบบบุฟเฟ่ต์ถ้าใครต้องการท่องเที่ยวใครต้องการสุขภาพใครต้องการรายได้แค่ตัดสินใจ แค่ตัดสินใจนะครับ จากระบบเนี่ยพอผมตัดสินใจว่าผมลุยไม่ฟังเสียงเลยและตอนนั้นน่ะไปอยู่นะเข้าเรียนรู้นะทั้งหมดสี่เดือนนะที่บริษัทที่สำนักงานใหญ่ไม่ไปไหนนะผมเนี่ยพอบริษัทเปิดนะสิบโมงเก้าโมงเช้าผมไป คนบางคนมันนึกว่าผมเป็นยาม อ้าวเขาไหว้มาประเช้า จริงๆผมสี่เดือนไม่ไปไหนแล้วผมกินผมศึกษาศึกษาศึกษามันดียังไงไงเราเราอยากเป็นมืออาชีพพอมืออาชีพหลังจากนั้นผมลุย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 อย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วผมว่าอยู่ที่นี่หกปีแต่เท่ากับทำงานสามปีเพราะอะไรถูกแฟนเก่ามาจากต่างประเทศโควิด ให้ไม่ให้ผมไปไหนให้อยู่บ้านก็ไปบวชพระก็ไปบวชพระใหม่ก็ช่วยผู้คนตอนนี้พอระลึกเหมือนกับว่าแสงสว่างที่เราได้นะเราก็พยายามบอกคนบอกคนด้วยก็มีความสุขมากเพราะผมเข้าใจว่าถ้าเราบอกคนคนหนึ่งเนี่ยให้คุณภาพชีวิตเขาให้สุขภาพเขาและเปลี่ยนจากค่าใช้จ่ายที่บอสบอกว่าทานกาแฟนะสะสมโรคแต่ทานกาแฟนี้ได้สุขภาพทานกาแฟนี้มีเงินคืนกาแฟหนึ่งห่อนะมีเงินคืนอยู่ที่เท่าไหร่ฮะห้าสิบบาทแล้วคนหนึ่งคนนะฮะผมมองเลยว่าเฮ้ยถ้าคนหนึ่งคนเนี่ยเปลี่ยนจากค่าใช้จ่ายเขาเป็นรายได้แปลว่ากาแฟหนึ่งคนแทนทานวันละแก้วถ้าหนึ่งปีก็สามร้อยกว่าแก้วถ้าเป็นครอบครัวละถ้าทานวันละสองแก้วเงินคืนกลับใน ครอบครัวเขาหมื่นสองหมื่นถ้าหลายๆครอบครัวที่เขาแนะนำต่อไปเงินกลับมาไหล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 มาตลอดสุขภาพก็ดีสุขภาพก็ดีและเครือข่ายก็แตกออกไปแตกไปอย่างผู้ใหญ่บ้านขอเสียงมือตบตบมือผู้ใหญ่บ้านดังๆเลยครับผู้ใหญ่บ้านดังๆครับเพราะอะไรผู้ใหญ่บ้านมองเห็นมองเห็นตรงนี้ก็บอกลูกบ้านบอกอะไรสิ่งดีๆเพราะลูกบ้านเนี่ยทานกาแฟอยู่ไหม ทานไหมทานพอทานทานสิ่งที่ดีแล้วก็มีรายได้เงินคืนกลับมาต่อไปทานกาแฟฟรีไหม ฟรีแล้วมีรายได้อีกต่างหากด้วยและได้ช่วยคนด้วยจริงไหมครับผมก็มองเห็นทั้งนี้แหละเพราะว่างานตรงนี้คุณค่าของงานเนี่ยผมมองเห็นคุณค่ามากกว่าไอ้ตรงที่เราได้นะเพราะว่าวันหนึ่งเราจากไปแต่คุณค่านั้นนะส่งต่อให้ลูกได้ เป็นมรดกให้ลูกได้และ หยุดทำเนี่ยนะทำไมผมทำให้เป็นหยุดทำนะครับผมยังมีรายได้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องและส่งต่อความสำเร็จให้ คนที่รักคนที่เราแนะนำได้จริงไหมครับ
จริง
เพราะงานหลายๆงานที่ผมเคยทำนะให้ผมทำขนาดไหนนะแม้คนเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันก็ส่งต่อความสามารถหรือว่าท่านผอเนี่ยส่งให้ลูกได้ไหม อ่าพอพอพอเจเนี่ยส่งให้ลูกได้ไหมอ่าเป็นเป็นผอเนี่ยส่งไม่ได้แต่ตรงนี้ส่งได้ไหมฮะมรดกส่งได้ไหม
ได้
เราค่อยๆเรียนรู้และเข้าใจแค่แต่เขาบอกว่าถ้าคนที่ ที่มาใหม่นะเขาบอกว่าถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นเงินหมื่นเงินแสนนะ คำว่า happy นะธุรกิจ happy ง่ายที่สุดในโลก ง่ายที่สุดในโลกครับถ้า รายได้แค่เดือนละหมื่นเดือนละแสนเดือนละล้านนะธุรกิจ happy ง่ายที่สุดในโลกทำไมพูดอย่างนั้นครับถ้าธุรกิจอื่นต้องการรายได้ net profit เดือนละหมื่นเดือนละแสนผมมองนะต้องลงทุนเดือนเดือนเท่าไหร่ครับ ต้องลงทุนกี่ล้านครับปั๊มมันก็สิบล้านทำได้ไหมหรือมันยากนะอันนี้เลยง่ายไหม
ได้
เริ่มตั้งแต่สมัครสามร้อยเก้าสิบเพราะโดยสรุปปุ๊บผมมองโอ้ถ้าทำปุ๊บพอฟังจบก็มีอยู่สามข้อ มีอยู่สามข้อที่ทำข้อที่หนึ่งสมัครสามร้อยเก้าสิบ ข้อที่สอง หาวิธีเป็น วี ไอ พี ให้ไวใครยังไม่เป็น วี ไอ พี ยกมือครับ ใครยังไม่เป็น วี พี ยกมือครับ แค่ตัดสินใจเป็น วี พี แค่ตัดสินใจเหมือนกับอ่าพอไอ้ผู้ใหญ่บ้านนะตัดสินใจปุ๊บสำเร็จเลยความสำเร็จอยู่มีเป้าหมายแค่แค่ตัดสินใจว่าเราโอเคไหมสู้ไหมสู้ไม่สู้เพราะฉะนั้นใครคิดว่าถ้าตัดสินใจข้อที่หนึ่งทำผ่านแล้วข้อที่สองเนี่ยหาวิธีเป็น วี ไอ เป็น พี วี วี พี ให้ไวนะครับทำได้ข้อที่สองทำได้ยกมือครับคนใหม่ทำได้ยกมือครับ ยกมืออ่า และอีกข้อนึงนะที่จะได้เงินหมื่นเงินแสนและเงินล้านนะ ฐานมันแค่สองข้อแล้วมีคนที่รู้จักรักนับถือเขาที่ต้องการเงินหมื่นเงินแสนเหมือนเราเนี่ยสักสองคนมีไหม และใครทำสามารถเป็น วี ไอ พี ได้คิดว่ายังไงก็ต้องเป็น วี ไอ พี เพื่อต้องการความสำเร็จแล้วบอกคุณได้คนเยอะขอให้คนใหม่นะที่ยังไม่เป็น วี ไอ พี ขึ้นมาบนเวทีเลยครับย่าขึ้นมาบนเวทีเลยขึ้นมาบนเวทีเลยครับเดี๋ยวเราได้เศรษฐีเอาไปขึ้นมาบนเวทีเลยขึ้นมาบนเวทีเลย ใครที่คิดว่าต้องการเป็น วี ไอ พี ต้องการสำเร็จเป็นผู้นำของขอนแก่นแล้วหนึ่งใน ฮะขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ก็เหมือนนี่นะครับไอ้เขาว่าการผมตัดสินใจเลยผมตัดสินใจขึ้นไหมยังไงเราต้องสำเร็จยอมแล้วหนึ่งคนเนี่ยเราเราสำเร็จมาเคยทำงานยากที่ระดับครูบาอาจารย์เราจะยากมาอันนี้เรื่องยากมันไม่ง่ายเพราะอะไรเราทานอะไรดีปุ๊บเราทานเป็นไงเราบอกต่อเพื่อเราคนรักถือได้ไหมธุรกิจนี่ง่ายเพราะอะไรทานดีบอกต่อบอกต่อแล้วก็ถ้าอยากทำธุรกิจให้พาเข้าระบบแค่นี้ง่ายไหม ง่ายง่าย สองข้อทำได้ไหมข้อที่หนึ่งสมัครสมัครเนี่ยครับ ต่อไปแค่เป็น วี ทุกช่องทางรายได้เราได้หมดเลยและถ้าเราแนะนำสมมติไปเจอหมอก้านเก่งกว่าก็แบบโตข้างเดียวหรือว่าเก่งกว่าเราเราได้ตังค์ตลอดชีวิตเลยดีไหม ที่อื่นมันไม่ได้ที่ผมอยู่ในกะลานะถ้าคนนี้เก่งกว่าผมตาย ลูกโตพ่อตายไม่ใช่ลูกกระทืบพ่อนะ มันไม่ใช่นะครับก็คือว่าระบบแผนเรานะเหมือนกันครับอันนี้ใครนะที่มาวันนี้เพราะว่าบอสเนี่ยเขาจะให้พิเศษในเรื่องของการที่เป็น วี ไอ พี ที่น้อยที่สุดและง่ายที่สุดแล้วการเป็น วี ไอ พี นะ วันนี้และมีการคืนกลับมาสมมติเราเป็น วี ไอ พี หมื่นแปดนะหมื่นแปดนะถ้าเกิดเราทำการตลาดด้วยเราทานอาจจะทานสัก สักสองพันสามพันที่เหลือเราทำการตลาดเงินหมื่นแปดเนี่ยคืนมาไหมฮะ คืนครับนี่ใครวันนี้ ถ้าเกิดใครตัดสินใจสำเร็จนะต้องตัดสินใจเป็น วี ไอ พี วันนี้นะครับถ้าใครยังตัดสินใจก็เชิญขึ้นมานะครับเชิญขึ้นมานะครับอ่าทางนั้นก็อาจารย์ นะอาจารย์ทางบ้านอ่าคนแรกสาวน้อยร้อยล้านนะคนนี้นักบินดาวไทยนะนักบินดาวไทยแล้ว ครับนักบินเพราะอะไรนะเพราะผมจะบอกอะไร